คารวะจอมยุทธทุกท่าน ทุกท่านสามารถสนับสนุนค่าน้ำชาให้แก่ข้าน้อยได้แล้ว ผ่านทาง QR Code ธนาคารกสิกรหรือ True Wallet เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับฟังเรื่องราวของเฉินเซี่ยงกันต่อเลยครับ ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ 16 ตระกูลเหยา บัดนี้เฉินเซี่ยงได้ยืนอยู่เหนือผาปีศาจอมตะและสลายคู่ปีกแห่งหงเพลิงไป การที่จะเปลี่ยนให้ปราณแท้จริงเป็นคู่ปีกจำเป็นต้องใช้ทักษะขั้นสูงเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาฝึกฝนทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลให้เขาสามารถทำเช่นนั้นได้ ขณะที่เฉินเซี่ยงยืนอยู่บนยอดผาปีศาจอมตะ เขาได้ยินซุ้มเสียงการต่อสู้ดังมาจากเบื้องล่าง แม้ว่าระยะห่างจะค่อนข้างไกล แต่เขาก็สามารถได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนผ่านสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงจึงทะยานมุ่งหน้าไปทิศทางนั้นทันที ถ้ามันเป็นการต่อสู้ธรรมดาสามัญ เขาย่อมไม่ให้ความสนใจแม้แต่น้อย แต่เสียงของการต่อสู้นั้นดังกึกก้องไปทั่ว ฉะนั้นเฉินเซี่ยงจึงสรุปว่าการต่อสู้นี้ย่อมไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดา เฉินเซี่ยงบินอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงียบๆ พร้อมล่อนลงบริเวณชายป่า เขาพบชายหนุ่มวัยเยาว์รูปงามสองคนกำลังต่อสู้กันกับคนชุดดำ5คน ทั้งสองคนดูค่อนข้างอ่อนแอ แต่ความแข็งแกร่งของเขากลับค่อนข้างที่น่าพึงพอใจ พวกเขากำลังร่วมมือกันสู้ด้วยทักษะดาบกับคนชุดดำทั้งห้า แต่ปราณแท้จริงของทั้งสองยังไม่แข็งแกร่งมากพอ ถ้าการต่อสู้ยังยืดเยื้ออยู่เช่นนี้ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาย่อมถูกชายชุดดำทั้งห้าฆ่าตาย ดูเหมือนว่าจะเป็นทักษะดาบจินตภาพของตระกูลซู ที่ปรากฏแสงเรืองรองออกมาจากตัวดาบกลายเป็นภาพลวงตา ทำให้ยากที่จะจำแนกมิตรสหายหรือศัตรูได้ เฉินเซี่ยงอ่านหนังสือทักษะการต่อสู้ต่างๆในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงสามารถระบุรูปแบบของดาบได้ทันที เพียงแค่ปาดตามองเท่านั้น หลังจากที่เขาทราบว่าทั้งสองคนเป็นสมาชิกของตระกูลซู่ เฉินเซี่ยงจึงมิอาจจะนิ่งเฉยดูดายได้ เนื่องจากซู่เซียนเซียนเป็นคู่หมั้นของเขา ดังนั้นย่อมกล่าวได้ว่าตระกูลเฉินและตระกูลซู่ล้วนมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ระวัง เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้นฉับพลัน ร่างราวกับเส้นแสงสีครามบินตรงเข้ามายังการต่อสู้ มือของเขากลายเป็นกรงเล็บมังกร พุ่งตรงไปยังศีรษะของคนชุดดำผู้หนึ่ง เขาคำรามลั่น พร้อมกับปราณแท้จริงสีครามพวยพุ่งออกมาจากปาก เข้าปกคลุมชายชุดดำ มังกรคำราม กรงเล็บมังกรคว้าจับไปที่ศีรษะของชายชุดดำ ทันใดนั้นร่างกายของชายชุดดำแหลกเป็นชิ้น เลือด เนื้อ กระดูก กระจัดกระจายไปทั่ว ฉากที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ กดดันให้ชายชุดดำทั้งสี่ที่เหลือ รวมถึงสมาชิกตระกูลซูทั้งสอง แข็งค้าง ด้วยปราณแท้จริงที่ปรากฏขึ้น พร้อมด้วยอำนาจแห่งมังกรคราม เป็นเหตุให้หัวใจของพวกเขาเหล่านั้นจมดิ่งสู่ความหวาดกลัว สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงมากที่สุดคือ ทักษะการต่อสู้ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากที่เฉินเซี่ยงระเบิดร่างของคนชุดดำคนนั้นแล้ว กรงเล็บมังกรพลันแปรเปลี่ยนเป็นหมัดส่งเข้าจู่โจมคนชุดดำคนอื่นๆ ทันทีที่โดนหมัด คนชุดดำผู้หนึ่งปลิวไปหลายสิบตลบอย่างรวดเร็ว เหลือทิ้งไว้เพียงภาพติดตา คนที่เหลือผิวปากส่งสัญญาณไปที่คนชุดดำที่ถูกต่อย แต่ทันใดนั้นลมกระโชกแรงพลันพรั่งพรูออกมาจากร่างของเฉินเซี่ยง พร้อมทั้งระเบิดที่ถูกปล่อยออกมาเป็นชุด มันคือหมัดพายุสังหาร ปราณแท้จริงของเฉินเซี่ยงในตอนนี้แข็งแกร่งมากพอที่จะใช้หมัดพายุสังหารออกมาอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเผาผลาญปราณแท้จริง แต่ละหมัดที่ถูกส่งออกไปอัดแน่นไปด้วยพลังระเบิดที่รุนแรงยากที่จะต้านทาน ฉะนั้นไม่ต้องกล่าวถึงความจริงที่ว่าเขาสามารถใช้ทักษะนี้ได้หลายครั้งอย่างต่อเนื่อง ด้วยความพยายามของเฉินเซี่ยง เขาสามารถกำจัดชายชุดดำคนอื่นๆลงได้ เมื่อเห็นดังนั้น ชายหนุ่มรูปงามทั้งสองจากตระกูลซู เริ่มตอบโต้ชายชุดดำด้วยดาบของพวกเขาต่อในท้ายที่สุด หลังจากเฉินเซี่ยงเข้าร่วมการต่อสู้ คนชุดดำที่เหลืออยู่สองคนก็ล่าถอยไปหลังจากพบว่าพรรคพวกคนอื่นๆถูกกำจัด พวกเขาเพิ่งจะถูกทุบตีและได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง พวกเขาจึงไม่คาดถึงว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นนี้ ขอบคุณพี่ใหญ่ที่ช่วยชีวิต ชายหนุ่มค่อนข้างสูงผู้หนึ่งกล่าวพร้อมกับประสานมือ ตัวน้องชายผู้นี้มีนามว่าสู้หมิง ข้า สู้เจียงหลาน ชายหนุ่มอีกคนกล่าวพร้อมกับประสานมือ พี่ใหญ่ขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือ แม้ว่าเฉินเซี่ยงอายุเพียง 16 ปี แต่เขาเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ดังนั้นรูปร่างของเขาจึงดูค่อนข้างคล้ายกับผู้ใหญ่ ไม่จำเป็นต้องสุภาพเกินไป ข้ามีนามว่าเฉินเซี่ยง ตระกูลเฉินและตระกูลซูของเราล้วนมีไมตรีต่อกันมานานหลายชั่วอายุคนแล้ว ดังนั้นข้าจึงต้องช่วยเหลือพวกท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวตอบอย่างมีมารยาท นั่นเป็นเหตุให้สีหน้าของซู่หมิงและซู่เจียงหลานเปลี่ยนไป พวกเขาคาดไม่ถึงว่าผู้ที่มาช่วยเหลือพวกเขาเป็นเฉินเซี่ยง เฉินเซียงค่อนข้างโด่งดังในตระกูลซู เนื่องจากน้องสาวของพวกเขา ซูเซียนเซียน เป็นคู่หมั้นของเฉินเซี่ยง นอกจากนี้ พวกเหล่ารุ่นเยาว์ของตระกูลซูยังไม่ชอบเฉินเซี่ยง ด้วยเนื่องจากที่พวกเขารู้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นนักสู้ที่ไม่มีเส้นชีพจรวิญญาณ ฉะนั้นสองพี่น้องจึงประหลาดใจกับความแข็งแกร่งที่เฉินเซี่ยงแสดงออกมา ท่านคือ เฉินเซี่ยงจริงๆหรือ ซู่หมิงรู้สึกว่ามันยากที่จะเชื่อ เฉินเซี่ยงพยักหน้าพลางยิ้มและกล่าว แน่นอน พวกท่านทั้งสองสมควรที่จะอยู่ที่นี่เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองของตระกูลเฉินของเราใช่หรือไม่ ซู่หมิงและซู่เจียงหลานพยักหน้า แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ค่อยแน่ใจ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตั้งคำถามใดๆกับเฉินเซี่ยง เพราะมันไม่สุภาพ ถึงยังไงคนผู้นี้ก็คือผู้ช่วยชีวิตพวกเขา คนพวกนี้มาจากที่ใดกัน ทำไมพวกเขาถึงพยายามสังหารท่าน เฉินเซี่ยงมองไปที่คนชุดดำทั้งสามที่นอนอยู่บนพื้น ซู่หมิงกล่าว พวกเขาเป็นมือสังหารที่เราไม่รู้จัก ความแข็งแกร่งของพวกเขาสมควรอยู่ในขอบเขตนักสู้ระดับ5เราพบพวกเขาระหว่างทาง ซู่หมิงและซู่เจียงหลานตัดศีรษะของคนชุดดำที่เหลืออยู่ สองพี่น้องไม่พบเบาะแสใดๆจากนักฆ่าทั้งสาม อีกทั้งพวกเขายังไม่ได้สอบปากคำทั้งสามด้วย แต่ถึงแม้จะสอบปากคำได้ในขณะที่ยังมีชีวิต ด้วยการที่นักฆ่าเหล่านั้นถูกฝึกเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้ปิดปากขณะที่ถูกศัตรูจับตัว ทำให้แม้ว่าจะต้องตาย พวกเขาย่อมไม่เอ่ยแม้แต่คำเดียว พี่ใหญ่เฉิน ท่านสมควรบรรลุขอบเขตนักสู้ระดับ6แล้ว มิเช่นนั้นท่านคงไม่สามารถสังหารคนชุดดำได้อย่างง่ายดายเพียงนี้ ยามที่ซู่หมิงคิดถึงการกระทำของเฉินเซี่ยงที่จัดการกับคนชุดดำทั้งสองได้ในทันที เขาก็รู้สึกถึงความหนาวเหน็บไหลซึมเข้าไปถึงกระดูก พวกเขาเคารพเฉินเซี่ยงอย่างยิ่ง เนื่องเพราะแม้ว่าเขาจะมีอายุมากกว่า แต่เฉินเซี่ยงกลับมีความแข็งแกร่งมากกว่าพวกเขา เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มพลางกล่าว ใช่แล้ว ข้าเพิ่งทะลวงผ่านระดับได้ไม่นานเอง เฉินเซี่ยงปลดปล่อยเพลิงปราณแท้จริงเผาทำลายศพ ทำให้ซู่หมิงและซู่เจียงหลานรอบตกใจ เพลิงปราณแท้จริงคือเพลิงสำหรับการปรุงยา ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเฉินเซี่ยงจึงรับคำท้าของอัจฉริยะตระกูลเหยา ท่าทางละอายปรากฏอยู่บนใบหน้าของซู่เจียงหลาน เขากล่าว พี่ใหญ่เฉิน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าไม่คิดจริงๆว่าท่านจะปกปิดความแข็งแกร่งของท่านไว้เช่นนี้ ก่อนหน้านี้ข้าดูถูกท่านเสมอ ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย เฉินเซี่ยงพยักหน้าพลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม อย่าใส่ใจ ในโลกใบนี้ความแข็งแกร่งย่อมต้องมาก่อนเสมอ แล้วเซียนเซียนมาร่วมงานด้วยหรือไม่ ซู่หมิงยิ้มพร้อมกล่าว นางเป็นต้นเหตุให้เกิดการท้าทายระหว่างท่านและอัจฉริยะตระกูลเหยา เหตุใดนางจึงจะไม่มาเล่า ไม่แปลกใจเลยที่พี่ใหญ่เฉินเป็นบุรุษเพียงหนึ่งเดียวในดวงใจของนาง และนางก็มั่นใจในตัวท่านมาก เฉินเซี่ยงถึงกับกล่าวไม่ออก เขาไม่คิดเลยว่าซู่เซียนเซียนจะบอกกล่าวคำท้าทายของเขากับอัจฉริยะตระกูลเหยาจริงๆ ในตอนแรกเขากล่าวคำท้าออกมาอย่างจริงจัง แต่เขาไม่คิดว่าผลของการท้าทายจะมาเร็วถึงขนาดนี้ พี่ใหญ่เฉิน อัจฉริยะตระกูลเหยาเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก แม้ท่านจะแข็งแกร่ง แต่การท้าทายถูกกำหนดขึ้นโดยพวกมัน ดังนั้นแน่นอนว่ามันต้องแข่งขันเกี่ยวกับการปรุงยา นอกจากนั้นมันยังค่อนข้างแข็งแกร่ง อีกทั้งความแข็งแกร่งของมันยังไม่อาจทราบได้แน่ชัด ซู่หมิงกล่าว ซู่เจียงหลางพลางยิ้มพร้อมกล่าว ข้าเคยเห็นมันมาก่อน มันหยิ่งยโสยิ่งนัก ก่อนหน้านี้มันเชิญตระกูลซูของข้าไปเยือน แต่มันกลับมองเพียงสาวน้อยเซียนเซียนเท่านั้น สำหรับคนอื่นๆ มันไม่ได้ให้ความสนใจแม้แต่น้อย ถึงอย่างนั้นการปรุงยาของมันก็ยอดเยี่ยม เนื่องจากผู้นำตระกูลและผู้อาวุโสต่างช่วยเหลือมัน นอกจากนี้พวกมันยังต้องการจัดให้เซียนเซียนกับหมอนั่นแต่งงานกัน เฉินเซี่ยงรู้เรื่องราวของอัจฉริยะตระกูลเหยามาบ้าง เขารู้ว่ามันหยิ่งและจองหองมากขนาดไหน แต่หลายๆคนต่างคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่บุคลิกจะเป็นเช่นนั้น เนื่องจากมันเป็นนักปรุงยาที่อายุน้อยที่สุด เบื้องหน้าคือเมืองวัวหูที่คึกคักและรีบเร่ง เฉินเซี่ยงและซู่หมิงสังเกตเห็นขบวนรถม้ากำลังเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองวัวหู ขบวนรถม้าแลดูยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก มีรถม้าหรูหราทั้งหมด5คัน แต่ละคันประกอบไปด้วยม้า8ตัวที่ใช้ในการลากจูง มีเพียงรถม้า1คันที่มีชายผู้หนึ่งอยู่บนหลังม้า ดูท่าทางสง่างามและเย็นชา ทั่วทั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยปานฆ่าฟัน ไม่ว่าผู้ใดมองก็มองออกว่าเขาเป็นผู้คุ้มกัน หืม สมาชิกตระกูลเหยา ช่างทำให้เอิกเกริกเสียจริง เฉินเซี่ยงกล่าวขณะมองไปยังสัญลักษณ์เหยาบนรถม้า คนคุ้มกันเองก็สวมใส่ชุดหรูหราพร้อมกับมีตราสัญลักษณ์เหยาอยู่บนชุดด้วยเช่นกัน เครื่องแบบของตระกูลเหยาดูราวกับผู้ลากมากดี พวกเจ้าทั้งสามรีบแจ้งชื่อเข้ามา มิเช่นนั้นเราจะปฏิบัติกับพวกเจ้าดังฆาตกร ขณะนั้นเสียงตะโกนอันเกรี้ยวกราดดังมาจากขบวนรถม้า นั่นทำให้เฉินเซี่ยงและซู่หมิงไม่พอใจอย่างยิ่ง ทันใดนั้นก่อนที่พวกเขาจะกล่าวตอบ กระบี่ยาวเล่มหนึ่งพุ่งมาจากขบวนรถม้าราวกับลูกศรสีฟ้า บนกระบี่ปรากฏปราณแท้จริงที่รุนแรง ส่งกระบี่พุ่งตรงมายังเฉินเซี่ยงอย่างแม่นยำ แล้วนี่ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับ กับท้าทายดินแดนพระเจ้าลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ